อยากให้ตัวแผ่นพื้นนะครับผมแยกออกมาเป็นชั้นที่เราต้องการแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือชั้น 1 ถึงชั้น 2 ชั้น 3 ถึงชั้นหลังคานะครับ แบบนี้นะครับทำยังไงนะคลิปนี้มีคำตอบนะครับ แล้วเราทำแบบนี้ทำไมนะครับผมก็เพื่อง่ายในการจัดหน้ากระดาษนะครับโอเคนะครับ ไปรับชมคลิปเต็มๆนะครับ ได้เลยครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่คลิป Revit ครับ อีกตอนหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาดูเทคนิคเล็กๆนะครับ แต่โคตรมีประโยชน์ นั่นคือการกรองตาราง เฉพาะบางชั้นนะครับใน Revit นะครับถ้าคุณนะครับอยากให้ Schedule นะครับแสดงออกมานะครับเฉพาะชั้นนะครับ สมมุติว่าเราจะเอาแค่ชั้น1กับ2นะครับผมส่วนใหญ่นะครับผมที่เราทำแบบนี้เพราะอะไรนะครับผมว่าบางครั้งนะครับตัวที่เป็นตาราง Schedule เนี่ยเวลาที่เราเอาไปจัดเข้าไปอยู่ในชีตนะครับผมก็คือมันยาวเกินไปนะครับผมมันล้นหน้ากระดาษนะครับในหน้ากระดาษเนี่ยมันจัดหน้าไม่พอนะครับ เราก็ต้องแยกนะครับแยกเป็นชั้นๆไปนะครับทีนี้นะครับแล้วเราจะทำยังไงนะครับ ผมก็เริ่มจากสมมติว่านี้ผมมีอยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้าผมเริ่มเลยนะครับ ผมก็คือไปที่ view นะครับที่คำสั่ง view schedule นะครับนี่ตัว schedule นะครับนี่นะครับ แล้วก็เข้ามาในหน้านี้เราก็นะครับ เลือกนะครับ ตัวที่เป็นเริ่มแต่ตัวแรกนะครับ ผมก็คือ view นะครับ schedule นะครับ เลือก schedule and quality ตัวนี้นะครับนี่นะครับ quality ตัวนี้นะครับปึ๊บนะครับ แล้วเราก็เลือก category นะครับผมที่เป็น floor นะครับผมที่เป็น floor เนาะนะครับนี่ floor นะครับ F นะครับแล้วก็อาจจะคลิกเข้าไปแล้วก็พิมพ์ F เข้าไปในนี้เนาะนี่ครับกดโอเคนะครับปึ๊บนะครับ จากนั้นมันก็จะถามว่าให้เราจะเลือกอะไรบ้างนะครับผมก็เลือกเป็น Type Mark นะครับนี่ T นะครับ ผมก็พิมพ์ T เข้าไปนะครับ Type Mark นะครับ Type Mark นะครับType Comment นะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับ ผมก็คือแบบบางทีข้อมูลต่างๆเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่คนเขียนคนทำนะครับ ผมว่าเราจะไปกรอกข้อมูลในส่วนที่ตรงไหนนะครับผมอันนี้ก็คือผมจะมีตัวที่เป็นType Comment ด้วยนะครับ ตัวนี้ทีนี้อะไรต่อนะครับ ผมแล้วก็ Level เนาะ Level L นะครับ เราจะได้แบบ เนี่ยครับจุดประสงค์ของเราคือเดี๋ยวเราจะให้มัน แยกเป็นชั้นนะครับ ที่เราต้องการชั้นถึงชั้นเราต้องการนะครับ ทีนี้เราก็เอา area ไปด้วยนะครับ ตัว area นะครับ เพราะว่าเราต้องการทราบนะครับตรงตัวที่เป็น area ของพื้นนะครับ ที่อยู่ใน ชั้นนั้นนะครับ โอเค เราได้มาแบบนี้เราก็กดไปที่ตัว sort and grouping นะครับ นี่นะครับเราก็เลือกby level นะครับให้กรองนะครับนี่ ให้เป็นหัว footer ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับตัวที่ 2 ให้มันเรียงตาม type mark นะครับ แล้วก็ให้เป็น grand total นะครับ formatting นะครับนี่ formatting นะครับผมก็ให้ เฉพาะตัวที่เป็น area เนี่ยนะครับ calculate total เนี่ยให้มันเป็น calculate total นะครับ นี่ ไอตัวอื่นตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือ head เนี่ยนะครับ ปึ๊บให้มัน อ๋อ นี่ให้มันใหญ่กว่าหน่อยนะครับ ให้มันเป็นสัก3นะครับ นี่ ผมเอาประมาณนี้นะผมก็กดโอเค นะครับ นะครับ มันก็จะได้ มาแบบนี้เนาะนี่นะครับ มันจะได้มาแบบนี้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับตัวนี้นะครับเราก็ อาจจะนะครับมาที่ตัว เดี๋ยวเราจะกรองครับคือเดี๋ยวเราจะกรองแล้วนะครับนี่ที่เขียนว่าพื้นสถาปัตย์เนี่ยนะครับ มันจะได้แบบเนี่ยครับ เห็นไหมครับมันจะมี พื้นโครงสร้างอะไรเหมือนที่ตัวนั้นเลยนะครับ เราก็จะ กรองออกไปนะครับ เอากรองอันดับแรกนะครับ เราบอกว่า เรานะครับ จำได้ไหมครับ เราบอกว่า not นะครับมี not constraint นะครับ ตัวอะไรก็ตามที่มีตัว s เนี่ยนะครับ ผมให้เป็นตัวหน้านะครับ เราไม่เอานะครับ เราจะว่างานถาปัตย์นะครับนี่ มาแล้วนะครับ เรารู้แล้วนะครับผม ได้มาแบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ไปที่นะครับกดฟิลเตอร์นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงฟิลเตอร์นะครับ จริงๆมันต้องเป็น sort and grouping นะครับ ตัวนี้นะครับ บางตารางถ้าเราจะซ่อนนะตัวที่ type comment เนี่ยนะครับ เรา เข้าไปที่ type comment นะครับ hide ไปนะครับนี่ เห็นไหมครับ ให้มันเหลือแค่ตัวนี้ของเราทีนี้เหมือนเดิมครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันคือ พื้นชนิดไหนแล้วก็คลิกที่ตัวมันไปนะครับ แล้วก็อาจจะกด คลิกที่ตัวแถบด้านบนนะครับผมแล้วก็กด Highlight in Model เนาะแต่นี่ผม อันนั้นไปแล้วเนาะนะครับผมจะเอาแค่นะครับ กรองเนื้อหานี้เราจะกรองนะครับ แล้วกลับไปที่ตัว ฟิลเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ฟิลเตอร์นะครับ จากนั้นตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะให้มันนะครับ แสดงนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยผม จริงผมจะมีอยู่ว่าการทำตารางแยกชั้นนะครับแค่ชั้นที่เราต้องการนะครับนี่เห็นไหมครับตัวฟิลเตอร์ เราก็เลือก level level นะครับ above above นะครับแล้วก็เนี่ยครับ ปึ๊บL above แล้วก็ below นะครับเนี่ย L5 กับไอ L3 L5 นี้แต่นี่ของเราเป็นสมมติว่าผมเอาเป็นแค่ชั้น1กับชั้น2เนาะนี่นะครับ ปึ๊บนะครับ1กับ2แค่นั้นนะครับ ผมก็ไปที่ตัวนี้ครับนี่นะครับ เลเวลนะครับนี่ แล้วก็เลือกเป็น เนี่ยครับ เลือกเป็น is at or above is at or above นะครับ is at or above นะครับนี่ is at ตัวนี้นะครับนี่ ผมว่าเป็นชั้นหนึ่งนะครับ ทีนี้ตัวเลเวลต่อมานะครับผมก็ให้มันเป็น อะไรครับ เลเวล นะครับ is at or below นะครับ is at or below นะครับนี่นะครับให้ ตั้งแต่นี่ครับ ชั้น2นะครับเพราะว่าแค่ชั้น2ตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าตัวแรกเนี่ยนะครับเป็นตัวแรกเนี่ยคือแบบ ให้มาแสดงข้อมูลนะครับตั้งแต่ชั้น1ขึ้นไปนะครับนี่ชั้น1ขึ้นไปส่วนตัว is at or below เนี่ยนะครับผมก็คือ ให้แสดงถึงแค่ชั้นที่2นะครับนี่นะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูตัวตารางตรงนี้นะ ทีนี้ผมกดโอเค เห็นไหมครับ ตารางมันจะแสดงแค่ตัวชั้น1ถึงชั้น2แค่นั้นนะครับตัวนี้นะครับ ก็ เอาไปใช้กันได้นะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับตัวที่เวลาที่เราทำคอนโดเนาะแบบบางทีแบบชั้นมันก็จะมีเป็น10-20ชั้นเลยนะครับการแบ่งชั้นตรงนี้นะครับผมก็จะ ช่วยนะครับให้เรานะครับ จัดชี้หรือว่าเข้าใจง่ายนะครับว่า ถ้าจากชั้นนี้ถึงชั้นนี้เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอดูนี้ มันมีอะไรแปลกๆอยู่นะครับ กด ปึ๊บ ให้แยกเป็นชั้น นะครับนี่ ขอตรวจสอบ แปลว่า อันนี้มันต้องมี พื้นชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับผมที่ไม่ถูกต้องเนาะนี่นะครับเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ แปลว่ามันอาจจะไม่มี เดี๋ยวผม ว่ามีกี่แผ่น มีแผ่นเดียวด้วยนะครับดูซิเป็นอะไร ก็กด Highlight Model ปึ๊บ นะครับ กด อ๋อ ไออย่างเงี้ยคือมันเป็น มันเป็นพื้นที่เป็นเขาเรียกว่าพื้นที่เป็นโมเดลที่เราเขียนขึ้นมาครับ ก็คือเป็น โดยใช้คำสั่ง เนี่ยครับ อีตัว model in place เนี่ยนะครับผมก็คือ model in place เนี่ยมันก็อาจ จะเป็นแบบพื้นเฉพาะที่นะ อันนี้ผมจะว่าผมนี่ผมไม่เอานะผมก็ กดเป็นให้มันเป็นS นะครับ ให้มันเป็น S S ปึ๊บ ให้มันหายไปนี่ นะครับ ผมก็ให้เหลือแค่ที่เราต้องการนะครับตัวนี้ นะครับ ทีนี้เห็นตัวนี้ไหมครับ เราได้มาแบบนี้แล้วเนาะก็คือแปลว่านะครับ ไอ้อย่างเงี้ยคือมันแยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ แต่ถ้าเราแบบ อยากให้มันรวมไปเลยนะครับอยากให้มันรวมไปเลยนะครับ เราก็กดไปที่ตัวนี้เนาะ เนี่ยครับ ไอ itemize เนี่ยนะครับคลิกดูนะครับ ปึ๊บนี่เห็นไหมครับ มันก็จะรวบนะครับ ผมว่าไอ้ตัว F1 เนี่ยของชั้น1เนี่ยมีพื้นที่ประมาณเท่านี้นะ F2 มีพื้นที่นี้ F3 มีเท่านี้ F4 มีเท่านี้นะครับ อันนี้ F6 ผมสมมติว่าผม อาจจะมีเกินนะผมเปลี่ยนตรงนี้เลยครับผม F5 เปลี่ยนเลยครับนี่ ครับนี่เห็นไหมครับ ได้เลย F5 แก้จากนี้เลยก็ได้นะครับนี่ กดเซฟก่อน นะครับ ก็นี่ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ผมที่นะครับ เราจะใช้เวลาที่เราทำพวก คอนโดอันนี้เพราะว่าบางทีแบบมันจะมีชั้น สูงๆนะครับ ผมทีนี้ผม ตัวตารางตัวนี้ที่เราทำไปแล้วเนี่ยนะครับ ผมถ้าเราไปดูซินะครับ นี่มันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เราก็บอกว่ามันคือนะครับ ผมก็เอาตัวเก่านี้ก่อนเนาะ rename มาปึ๊บนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ rename นะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็บอกว่า พื้น ชั้น1ถึง2นะครับ ปริมาณ แผ่นพื้นชั้น1ถึง2นะครับ นี่ นะครับก็จะได้นะครับ แบบนี้เลยเวลาที่เรามาดูข้อมูลเลยเนี่ยมันก็จะได้ ง่ายนะครับ เพราะบางทีเราอ่านว่าตัวต่อไปเลยนะครับเราทำแล้วก็ duplicate นี่เราก็ง่ายแล้วครับ เราก็ duplicate ขึ้นมานะครับ ผมแล้วผมก็ rename นะครับปึ๊บ ผมก็บอกว่าอันนี้3ถึง roof นะครับบางทีผมก็ ถ้าใครจะตั้งภาษาไทยก็ได้นะเดี๋ยว3ถึง หลังคา นะครับนี่3ถึงหลังคาแล้วผมก็ไปแก้แค่ตรงนี้ครับตรง ฟิลเตอร์เนี่ยนะครับให้ตัวแรกเนี่ยเป็นตัว3อันนี้ก็เป็นหลังคานี่นะครับ แล้วก็กดโอเค ได้แล้วครับ เท่านี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยนี่ผมก็ใส่เข้าไปเลยว่าเป็น S นะครับมันน่าจะเป็น พื้นที่เป็น generic model เนาะผมก็ S นะครับเพราะมัน ขึ้นอาจจะเป็นแค่นิดหน่อยนะนี่เราได้มาแบบนี้แล้วนะครับเนี่ยเราได้ละนะครับ โอเคนะครับทีนี้นะครับ ทริคนะครับในการนะครับ คือบางทีเราอยู่ในหน้าแบบนี้แล้วเราอยากจะแสดงให้มันเห็นหลายหน้าเนาะก็คือแบบเราอาจจะต้อง ไป คลิกที่ตัวนะครับหน้าอื่นก่อนนะครับอย่าไปคลิกที่ตัวอย่างเช่นผมมีเปิดอีกโปรเจกต์หนึ่งผมก็เปิดอันนี้นะครับแล้วผมก็กด W T นะครับนี่นะครับนี่ นะครับเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับนี่ผมก็อาจจะ นะครับเห็นไหมครับเนี่ยเราได้มาแบบนี้ละนี้เนื่องจากนี้ผมให้ลองดูซิถ้าผม คลิกมาหน้านี้นะ เลือก view นะครับเลือกกดแท็บ เห็นครับมันก็จะ ขึ้นแค่ตัวหน้านี้เนาะทีนี้คลิกนี่นะครับ กดด้านบนตัวนี้นะครับผมก็คือถ้ากดท้ายตัวนี้นะครับนี่ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเราคลิกตัวที่เป็นหน้าแรกแบบนี้นะครับมันก็จะ ขึ้นเป็นตัวแรกเสมอนะครับนี่ตัวนี้ผม แต่ว่าตัวนี้ผมปิดไปก่อนนะครับมันอีกโปรเจกต์หนึ่ง ปึ๊บนะครับ มันก็จะได้ นะครับ ตัว2หน้าแบบนี้นะครับก็ เอาไปปรับใช้ดูนะครับผมตัวนี้ผมอาจจะ rename นะครับคลิกขวา rename ไม่ต้องคลิกขวา rename เพราะมันเนี่ยมันตั้งชื่อให้แล้วนะครับนี่นะครับแต่ว่า แค่มันไม่ได้เรียงอยู่ด้วยกันนี่นะครับผมก็คือ ปริมาณแผ่นพื้นชั้นที่3ถึงชั้นหลังคา โอเคเนี่ยครับคือข้อมูลก็ตามนี้ นะครับ โอเคครับผมถ้าใครนะครับผมชอบ คลิปนี้นะครับหรือได้เทคนิคใหม่ๆเกี่ยวกับ Revit นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้แรงๆนะครับผม ที่ตัว ด้านล่างนะครับผมถ้าใครยังไม่เคยนะครับ กด Subscription นะครับผมช่องผมนะครับผมก็ฝากกด Subscription ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอา ประสบการณ์นะครับเอามาแชร์นะครับแบบนี้อีกนะครับที่เจอในงานจริงๆนะครับ โอเค ขอบ มีนิดนึงครับ สมมติว่าเราอยู่ในหน้านี้เนาะแล้วเราก็คลิกที่ตัวหน้าจอเห็นไหมเมื่อกี้เนี้ยนะครับผมแล้วเราก็เลื่อนตัวที่เป็น กดที่ตัว Control นะครับ กดที่ตัว Control ที่คีย์บอร์ดเนาะแล้วก็ตรง scroll bar ตรงกลางเมาส์เราครับ เราก็เลื่อนนะครับ เราเลื่อนนะครับนี่เลื่อนนะครับ นะครับนี่นะครับนี่ กดคีย์บอร์ดที่คีย์บอร์ดเนาะ Control ที่คีย์บอร์ดแล้วก็ตรง scroll bar ตรงกลางไอ้ตัวที่เป็นลูกล้อนะครับ ลูกลื่นนะผมเรียกไม่ถูกนะครับเนี่ยนะเห็นไหมครับพอเราขยับมีตัวหนังสือมันก็จะตารางก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นให้ดูนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม